แม่โวยเสาหน้าห้างล้มทับรถ ห้างเยียวยาด้วยบัตรกำนัลทานอาหาร จากกรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ภาพเสาหน้าห้างดัง ล้มทับรถขณะรอเลี้ยวตรงหน้าห้าง โดยเกิดจากที่ฝรั่งสะดุดล้มชนเสาต้นนั้นทำให้มาทับรถอีกที ซึ่งพลเมืองดีบอกว่าเสาไม่ได้ยึดอะไรกับพื้นเลย หลังเกิดเหตุค่ะทางฝรั่งได้รับผิดชอบทางคดีแล้ว แต่ทางนี้เธอยังได้ออกมาเรียกร้องให้ทางห้างรับผิดชอบด้วย ล่าสุดค่ะเจ้าของโพสต์ได้อัปเดตข้อมูลระบุว่า Gift Voucher หนึ่งหมื่น บาท ทานอาหารได้ทุกร้านในห้างเลย ให้คุณแม่และน้องไปทานนะครับ นี่คือการแสดงความรับผิดชอบของห้างต่อชีวิตของคนและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เอ๊ะ หรือที่จริงแล้วเราผิดเอง เราผิดที่ไปอยู่ตรงนั้น ใช้บริการที่ห้างนั้นเอง เรางงในความง่ายของเขา ความคิดมันง่ายตั้งแต่การวางเสาหรือป้ายอันนั้นบนถนน และไร้การตรวจสอบความปลอดภัยของเสาหรือว่าป้ายต้นนั้นจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ บัตรรับประทานอาหาร หนึ่งหมื่น บาท มาสะท้อนให้เห็นถึงความง่ายในทุกๆด้านเหมือนตั้งเสาเลย ชีวิตคนเราไม่ได้ง่ายเหมือนการตั้งเสาตรงนั้นนะคะ ความปลอดภัยและชีวิตของคนกรุงเทพคนเดินบนถนนคงต้องหาวิธีเดินหลบกันเองนะคะ มีคนพูดว่าฟาดเคราะห์โชคดีมาก แต่ว่าดิฉันไม่ได้รู้สึกเช่นนั้น ขออนุญาตให้ใครก็ได้ช่วยตอบดิฉันหน่อยค่ะ อย่างนี้เรียกว่าถูกต้องไหมคะ อย่างนี้เรียกว่ารับผิดชอบใช่ไหมคะ